บายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง บรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยกำลังซุนซินวุ่นวุ่นวุ่นอยู่ตอนนี้พี่น้อง นี่สิเป็นโซนตำหุ่งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อะไรคุณน้อง
ดีนะนะเพื่อนนี่ก็ตี
เห็ดยำคือหลายคนแท้นะเห็ดยำ
หาซิม
หาซีม
หาซิม
น้องสละแล้วเห็ดแล้วเห็ดแซ่บแล้วน้องสละ
ผู้ผู้เฮ็ดแซ่บแท้นะผู้นี้
แมน <laughs> เบิดหลายเบิดหลายซ้ำแล้วได้นะ ป้าบักโม่ขายบ่ออกเพิ่นว่าพี่น้อง จันโนเพิ่น
นั่งขายมะม่วงอยู่พี่น้องยังขายบ่ออก
อืมเพิ่นเป็นคน
แตงโมเด้อแตงโมเด้อ
เฮ้ยซุมซุมโตก็เอาใส่จานดิเฮ้ย เฮ้ยซุมโตเอาใส่จานเอาไปวางไว้ห่าเขาย่อพระเขาเขาก็จะเอาไปเลย คันซุมโตไว้ดิแนน ขายบ่ดี จานเขาจะเอาไปบนเบาะ ปูนในบ่อนเขาจะละ อืมไปเที่ยงเอาจาน
แนวงานแล้วมือ
แล้วแต่เราแล้ว
นี่จานมาทางนี้นะ
ที่สูงนี่เลยอยากกินเมื่อไรไป เมื่อแต่อยากบอก ด้วยผิดที่สูง
แม่น้องอาเต้พี่น้อง
มาตำลังกินไรของมัน
นั่งลงนี่เฮ้ย
พี่น้อง
นี่ตัวนางตักน้ำเต้นให้ก็ได้ ไปเอาไปบ่มีนะไม่ถูกนะเฮ้ยมีแต่บ่วงแต่ซ้อน แต่บ่วงแต่ซ้อนธรรมดา
มือเลยนี่ก็ได้ใส่มือเลยได้พี่น้องเลย
ใส่มือจะได้สิตักได้คุณน้องค่ะ ป้าหมกกับตาสีแซ่บสีหวานหวานหวาน
พี่น้องเอ้ยหวานคือ
เบิ่งแต่สีสัน
ไปนั่งก็ไปนั่งเขากับโต๊ะหมอกันแล้ว ไปเอาบอกเต้ไปไหน นั่งเลย นั่งเผาอีซุยตักกะแลมนะ
ใครตักกันเล่มนะเฮ้ย
อีซุย
เออ
จักแหละ เนี่ยไปเห็นแต่หนังเผาหมอกะแลม
นี่เขาอยู่ในนี่เป็นอะไร ป้าได้ไม่โง่เบิร์ด
เอาใส่จานบ่ป้า
นะคะเพ่นไหม
อุ้ยเอาเขาไปทางในพุ่นเขากำลังแพ็คเขากำลังแพ็คผ้าโตกอยู่เด้นี่เขาไปโลด
นะครับ
โอ้ยจนแพ้แน่เข้าเรื่องพักแล้วนะ มืออื่น แรงนี่คือไปเวีย ถึงจ้ากลางคืน ก็เดี๋ยวว่ามันผ่านการเลย การบวกถึงการนะแรงนี่
โอเค กินจงกันมัน
จะหน่อยก่อนเนาะ
กินยังแค่นะ
นะ
พวกเขาไปยิง เลิศเลยเจ๊สมาหุ่นดีเถอะเจ๊เอ้ย
ก็ยังมาสามนะเบอร์
กูอยากกูตามเจ๊กูอยากเจ๊ซี่
อืม
กูตามเจ๊
กระบ่าวเฮา
สบายดีพี่น้อง
อืมจังหวะทั้งอย่าง อืม บ่าวด้าแล้วหนักเห็นยังเนาะ กินข้าว
ถ้าจะมาเล่นคิวเอาเงินวะ
อันนี้ทีมล้างจานพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
สเลน สาวยังเกาะอีกคนหนึ่งนะ
แล้วร้านชาแนล
สาวลาวชาแนล
เป็นเด็กล้างจานเด็กเก่าคือเดิม
แมน เต่าไก่เปิดแล้ว
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
เจ๊
สวัสดีพี่น้อง
แม่กับลูกเพิ่น
แม่พูดสิ
แล้วยังงามคือเก่าได้หน้าตาแล้วนะ เอาเห็นแต่สามปีที่แล้วหน้าแล้วก็ยังขาวคือเก่า มาก็ยังขาวที่
สามปีที่แล้วมันก็เห็นแล้ว
ขอบใจ เอาไปเผาพอโพสี
เออ ประเทศอันย่ำย่ำหนังให้กินเนาะแม่เนาะ
ยำหนังเลย
แม่น
การ ตำบักหุ่งเด็กๆมา
แม่นเราไปคุมื้อได้ซะ ทุ่มหนึ่งสมภาก็ไปเนาะ
เดี๋ยวว่าสิบ่จักกันเดี๋ยวเนาะ
ฮู้จักเฮาฮู้จัก เฮาฮู้จัก ยังจื้ออยู่ นางนาดน่ะยังเว้าอยู่ได้ ยังเว้าว่ายังเว้าว่าหน้าตาเราน่ะยังขาวพุ่นน่ะ
จำหยัง
ยังเว้า
มีแต่เฮาและเฒ่าลง
แม่น
โอ้ยกะนอกก็ยังงามยังใสอะไร
สาวต้อยมื้อนี้เราคือมานั่งปกติแปลกๆบ่เมื่อวานนี่คือเป็นแจ๋วบ่ มามื้อนี้ทำท่าทำทางมานั่งโต๊ะพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่เพิ่นก็กุ่นๆเป็นแจ๋วอยู่อยู่หลังบ้าน
เช้านี่พาเพิ่นไปหับแม่ใหญ่
อันน่ะบ่หน้าอันน่ะให้กินบ่
แม่บ่ได้มาแล้วมาแล้วเอื้อ่ยไปหับเขาก็ออกมา
แม น เออ
เล่าแล้ว
ข่าวก่อนบ่
ฮะ
ข่าวก่อนนั่น
อืมมื้ออื่นอ้ายโต
ก่อน
อืม
แต่เช้า
มื้ออื่นนั่นนั่นน่ะบ่พอเที่ยวอีกพอสีบ่จะออกมา
อืม
คือว่าโทรศัพท์ดังให้คุณพ่อ คนก็แบบว่าทยอยมาเรื่อยๆนะ แบบว่ากินแล้วเพิ่นก็เมื่อ
เซิร์น
เจิญ เอิดเอิดเอิดตาเสียกมาทางนี้
เออเออตาเสียงมาหากล่องเฮ้ยแม่มดำไปหึนเลย
<laughs> เอิดตาเสียกมาหากล้องพี่น้องเอ้ย
จังน้องผู้ใด จ้ะ
จัก
จ้ะ
อันนี้เอื้อยนี่ยืนจับเทอยู่มื้อนี้
เขาอีลอยบ่ได้เปื่อย
ของข่อยเด้เพราะว่าหวาน
แม่น
เออหวานนะกิน
ใส่งามๆแน่ แล้วซาเสื้อที่เฮาตัดใส่ตัดให้คือบ่ใส่
ตอนเด็กๆโอเค
ใส่ได้อยู่
ตัวแล้วมันลายแนวกิน
อยู่ซ้ายเลย
จักจะกิน
ขับแข้งคือบ่มาเอาออก
มะม่วงกับแซ่บเป็นยังไง
มาเอาแข้งมันออกติล่ะ
วัดสินพื้นเท่าไหร่น้อย
ตัดสินบ่แล้วแต่ว่าสินมันแบบใดหั้นนะ
เตือนหนาสิไปลองตัดมันอยู่
โอ้ยอันนี้เฮาเฮาตัดใส่เอง
ว่าไงอุ้ยงามนะเว้ยเนาะ
เออมันตัดงามได้
เฮาตัดใส่เอง ไปตัดน้ำเฮานี่เด้อ
สิไปตัดน้ำมันอยู่อันนี้กัน
แค่เราก็มันเรียบๆดี
สิไปอยู่จักจักมือจังไปเนาะ ถ้าสั่นก็เฮาขึ้นไปบ้านสิลงมา
แค่แค่เราก็แบบเรียบๆดีอยุ่งบ่เป็น
แม่น
สิพาแวะเที่ยวตลาดซีโน
แม่น
จะเอาสินมาตัด
เฮาเฮาหยิบ
เจ้าไปเจ็ด
ใน
จีซัดให้อัน
ละสาวในบ้านน่ะเขาเจ้าก็ว่าใส่ม่วนบ่ผู้คนใดเฮาหยิบให้น่ะเออ
จักเฮ้ย
ไผก็เว้า
ว่าหั่นแหละ
ลองเฮ้ยงึ่งข้างตัวเองเกาะพี่
<laughs> ละสาวเจ้าก็ไปหยิบนำเฮานี่เด้อ หาลูกค้าพี่น้องตอนนี้
สิลดเปอร์เซ็นต์ให้บ่
พอได้บัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังจะให้โหลดอยู่บ่คะ
ยังมีเปอร์ ยังมีโปรเซสอันนี้
ยังมีรถอยู่
บ่อันนี้เฮาหยิบงามได้คันไผไปหยิบอาจสิติดใจนะค่ะ
เสือได้จ้ะตู้
มันย่องตัวเองนะพี่น้อง
เสื้อบ่
เสือได้จ้ะน้อย
เสื้อก็หยิบอยู
ก็สิเคยเห็นอีอัน่นี้ พี่น้องเอ้ย
หาลูกค้าอยู่ละสาว
สินเฮานะแคนเบิร์ด
เถื่อแบบว่า หลังมาผู้หนึ่งสอง
ของเฮาอ้วนขึ้น
เอออันนี้ก็อ้วนขึ้นนี่อันนี้ก็คงกระยิบ
ผืน
ก็จะได้พื้น
อันนี้สาวนางละหินได้ยิบให้
มาเกาะมื้อเช้าในสามพื้นแก่
ทั้งเสือทั้ง
อืม
ติเมิด
สินนี่
อืมอืม
อ้วนขึ้น
มันยิบงามได
อืมอืม แม่นแล้วก็ยิ้มงาม
ก็แล้วว่าท้องแตกดีกว่าท้องเรือ
บ่แหละบ่เสี่ยง
สิบ่ บ่สิ
บ่เสี่ยง
บ่ต้อย
อีหลีบ่เสี่ยง
สิได้ล่นเมื่อน้ำบ่คือรอบแรงสิล่นเมื่อน้ำนะ
คันว่าท้องแตกดีกว่าท้องเรือน่ะบ่เสี่ยง
รอบแรกหมดแล้ว อาเทือนเด้อบ่ได้เอ่ยจ้ะนะ
อืม อันเฮือนอัดหัวไว้
บ่ สิล่นเมื่อน้ำเขาไม่โยดอยู่บ่
งัวกะ งัวน่ะการปลูกไว้อัน
แล้วว่าสิอยู่น้ำกัน
เว้ยกับทีมงานตอนนั้นค่ำเฮ้ย
ตอนนี้บรรยากาศแดดๆพี่น้อง
ได้ที่ได้บุญเนาะได้บุญได้กุศลอาหารน่ะทุกอย่างมีแต่แนวแซ่บ
แม่น
แซ่บกินหยังก็แซ่บ เพื่อนน่ะบอกกินข้าวเช้าเอ้ยกินนมกล่องเดียว ไปหับแต่จับว่าว่าเอาแม่นมเอานมออกมาให้แล้วก็กินนมกล่องเดียว เอาก็มากินข้าวเช้าเลย
เมื่อนะมาบุญนะบ่
มันอิ่มจังเนาะตอน
แต่ตัว <laughs> ผัวว่าผู้ว่าวัยรุ่นเมื่อส่ง
ใช่เจ้าน่ะ
ผัวนะโม
ผัวว่าอันแม่ได้เงินหลายอยู่
มื้อนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบ่อนสบายด
ได้เงินเจ็ดแปดร้อย ใครได้ผัวเมื่อกินเดียวเว้ย ใครเบอร์ชมผู้บ่าว
ี